สวัสดีค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็มาอยู่กับเราสองคนนะคะสำหรับ
อืม
Home Series อี
อี พีสอง
พี สอง ก็เดินทางมาถึง อี พี สอง กันแล้วนะคะ
ใช่
ก็แต่ละช่วงก็อาจจะเว้นช่วงกันนิดนึงเนาะทุกคนเพราะว่าเป็นช่วงที่เรายุ่งมากจริงๆ
อืม
อะไรหลายอย่างเกิดขึ้นไวมากหลายๆคนก็อาจจะคิดว่า
ใช่ อืม
เอ้ย เราห่างหายจากการทำคลิปทำช่องไปแล้วหรือเปล่าจริงๆ
อืม
ยังทำอยู่นะคะ
ใช่ <chuckles>
ก็ สำหรับ อี พี สอง นี้นะคะ เราก็ได้เก็บภาพบรรยากาศตอนที่เราอะไปเลือกช็อปกระเบื้อง
อืม
แล้วก็สุขภัณฑ์ต่างๆ
อืม
รวมถึงสิ่งของตกแต่งภายในบ้าน
ใช่ ใช่ ๆ
อืมเรียกได้ว่าเป็นการมาป้ายยาแหล่งช็อปมาชี้เป้าแหล่งช็อปที่แบบช่วงทำบ้านเนี่ยเราไปบ่อยมาก
อืม ใช่ ที่นี่เขามีครบหมดทุกอย่าง
เรียกว่าไปที่เดียวก็คือครบเลยทุกคน ก็สำหรับใครที่กำลังทำบ้านอยู่แนะนำเลยต้องดู อี พี นี้นะคะ เพราะเป็นแหล่งช็อปที่ครบแล้วก็มีหลากหลายสไตล์ให้เราเลือกด้วยอะเอาเป็นว่าถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยดีกว่าไหม
อืม ไป
ไป และตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่กันที่บุญถาวรสาขาบางนาเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคนจะบอกว่าที่นี่นะคะ ถือเป็นแหล่งช็อปหลักของเราในช่วงทำบ้านเลยนะทุกคนคือมาบ่อยมากเวอร์แล้วก็มาทุกครั้งได้ของกลับไปทุกครั้งจริงๆเพราะที่นี่ของเขาเยอะและครบมากจริง ๆนะคะ วันนี้นะคะเราจะพาทุกคนมาทำ idea come alive กันค่ะ เพราะว่าบุญถาวรนะคะ เชื่อว่าทุกความฝันเป็นจริงได้นะคะ ที่บุญถาวรนะทุกคน วันนี้อ้อนก็เลยจะพาทุกคนมาตามหากระเบื้องที่อ้อนจินตนาการเอาไว้นะคะ ว่าจะมีไหมแล้วก็สิ่งที่อ้อนจินตนาการไว้เนี่ยออกมาจะเป็นจริงได้ยังไงนะคะ เดี๋ยวตามไปดูกันข้างในเลยค่ะ และ key หลักๆของวันนี้นะคะ ก็คือเราอ่ะจะมาตามหากระเบื้องนะทุกคนที่เอออ้อนจินตนาการไว้คืออ้อนอยากได้ feel ที่แบบว่ามีความเป็นธรรมชาติของหินอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็อยากได้ texture หินอ่อนสลับกับแบบหินหน้าผาเป็นริ้วๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าอยากได้สีที่แบบยังคุมโทนอยู่ยังเป็นขาวเป็นเทาอยู่ เพราะว่าห้องน้ำของอ้อนชั้นบนเนี่ยค่อนข้างแคบนะคะ ก็เลยอยากให้ใช้สีโทนสว่างเพื่อว่าห้องน้ำจะได้ดูกว้างขึ้นนะคะ วันนี้ก็เลยจะมาตามหากระเบื้องที่อ้อนจินตนาการไว้ เดี๋ยวไปดูกันว่าจะเป็นจริงได้ยังไงนะคะ แล้วก็จะมีไหมนะไปไม่ว่าใครนะคะที่จะมีจินตนาการหรือว่ามีไอเดียอะไรนะคะ สามารถทำให้เป็นจริงได้ที่นี่เลยนะคะ หรือว่าใครกำลังแบบทำบ้านแต่ว่า blank มากไม่มีไอเดียอะไรเลยอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถมาที่นี่ได้นะคะ เพราะว่าที่นี่นะคะจะมีโซน every room นะทุกคนที่มีพี่ๆ room stylist นะคะคอย support เราสามารถให้พี่ๆนะคะ เขาออกแบบความฝันหรือว่าไอเดียอะไรก็ได้ ให้ออกมาเป็นจริงมาเป็นรูปแบบที่แบบว่าเฮ้ย เออแบบสวยงามตามที่เราอะคิดไว้นะคะ แต่แบบบางคนแบบนึกไอเดียไม่ออกไงมาที่นี่คือจบเลย ตอนนี้เดี๋ยวอ้อนพาไปนะคะ เพราะว่าอ้อนอะมีไอเดียอยู่เหมือนกัน แต่ไม่รู้ว่าจะออกมาเป็นจริงแล้วเป็นยังไงนะไปเดี๋ยวไปดูกันค่ะ วันนี้อ้อนอยากจะให้พี่ๆช่วยเอ่อดีไซน์ห้องน้ำให้หน่อยแต่ว่ามีแรงบันดาลใจก็คือว่าห้องน้ำชั้นบนเนี่ยอยากให้มีความเป็นหิน
ค่ะ ค่ะ ได้ค่ะ
เป็นหินแต่ว่าเป็นหินที่แบบว่าหลากหลายนิดนึงแล้วก็อยากได้หินที่แบบโทนสว่างเพราะว่าห้องน้ำข้างบนอ่ะค่อนข้างไซส์เล็กมากๆเลยค่ะอ้อนก็เลยอยากได้ห้องน้ำที่แบบว่าดีไซน์ออกมาแล้วแบบดูสว่างดูกว้างขึ้นกว่าความเป็นจริงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าอยากได้แบบ
ได้ค่ะ ค่ะ
detail ของกระเบื้องให้มีความเป็นลายแบบหินอ่อนแต่ว่ามีความหลากหลายอาจจะมีแบบ
ได้ค่ะ
feel แบบเป็นความขรุขระของหน้าผาอะไรอย่างเงี้ยค่ะโซนนึงอะไรอย่างเงี้ยไม่รู้ว่าสามารถ
ค่ะ
blend ออกมาแล้วแบบจะเป็นยังไงอยากให้พี่ๆช่วย
ในส่วนของกระเบื้องลายหินมันจะมีค่อนข้างหลายประเภทเลยค่ะลูกค้าถ้าเป็นงานหินอ่อนก็จะเป็นพวกโทนเอ่อ luxury
อ้อนอยากได้ความเป็นหินแต่ว่าไม่อยากให้มันดูหรูหรามากอยากให้มีความแบบยังคุมโทนอยู่อะไรอย่างเงี้ยอยากได้เป็นโทนแบบว่าขาวเทาอยู่แต่ว่า
ค่ะ ค่ะ ได้ค่ะ
ไม่อยากแบบว่าสุดโต่งไปในความแบบ way ของ luxury อะไรอย่างเงี้ยค่ะอยากให้ยังแบบมีความเป็นธรรมชาติ
ได้ค่ะ ได้ค่ะถ้างั้นอาจจะต้องเป็นโทนกระเบื้องที่แบบเป็นลายหินที่ดูแบบเป็นธรรมชาติหน่อยแต่ texture แบบต้องไม่หยาบมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เน้นเป็นโทนสว่างเนาะ
ค่ะ ได้เลยค่ะโอเคค่ะทุกคนและตอนนี้นะคะเราก็ได้แบบในหัวที่อ้อนคิดไว้แล้วนะคะคือต้องขอบคุณพี่ๆเขามากๆเลยนะคะที่แบบว่าดีไซน์ให้เราตามหัวของอ้อนที่คิดออกมาแล้วแบบว่าเฮ้ยตอนแรกก็นึกไม่ออกว่าแบบภาพจะเป็นยังไงนะคะแต่แบบทำออกมาแล้วสวยมากเดี๋ยวขึ้นให้ดูตรงนี้นะคะแล้วก็เดี๋ยวตอนนี้เราไปตามหากระเบื้องที่ตรงกับความต้องการของอ้อนนะคะเดี๋ยวไปให้พี่ๆเขาช่วยเลือกกระเบื้องอีกทีหนึ่งแล้วกันเนาะไปและตอนนี้นะคะเราก็อยู่ในโซนของกระเบื้องแล้วทุกคนเดี๋ยวจะไปตามหากระเบื้องตามไอเดียของเรานะคะว่าจะมีหรือเปล่าแล้วก็จะมีอันไหนที่
ค่ะ
match กับเรานะคะเพราะว่าที่บุญถาวรเนี่ยเขามีกระเบื้องแบบหลากหลายมากๆทุกคนมีกระเบื้องนำเข้าด้วยนะคะไปไปดูกันค่ะนี่โทนนี้คือเป็นโทนที่แบบอ้อนตามหาเลยอะ
สวัสดีครับคุณลูกค้า
สวัสดีค่ะ
ครับวันนี้ลูกค้ามีไอเดียอะไรมาครับ
แน่เลยค่ะคือตอนนี้มีไอเดียว่าคือห้องน้ำชั้นบนนะคะอ้อนอยากได้เป็น feel แบบคุมโทนแต่ว่ายังอยากได้แบบว่าลวดลายของหิน
ครับ
แต่ก็ไม่ได้อยากได้หินอ่อนจ๋าค่ะอืม
ตัวนี้จะเป็น texture เลียนแบบหินแกะสลัก
อ๋อสวยมากเลยทุกคนอุ้ยอันนี้
อ่า
texture ดีมากเลยอ่ะเหมือนหินจริงๆเอออันนี้ก็สวยมีความเป็นหินตามโจทย์ของเราเหมือนกันนะเออแต่ว่าอันนี้มีไซส์ที่แบบเล็กลงมาหน่อยไหมคะเพราะว่าห้องน้ำชั้นบนอ้อนค่อนข้างที่จะแบบไซส์เล็กมากเลยก็เลยอยากได้โทนที่แบบว่าขาวๆอย่างนี้แหละเพื่อให้แบบห้องน้ำมันดูใหญ่ขึ้นแต่ว่าอันนี้น่าจะแบบแผ่นใหญ่เกินไป
ครับ โอเคได้ครับเดี๋ยวผมพาไปดูอีกไซส์หนึ่ง
ได้ค่ะ
ครับผมลูกค้าลองดูเป็นรุ่นนี้นะครับจะเป็นไซส์เล็กลงมาหน่อยจะเป็นขนาดสามสิบหกสิบอ่าจะมี
อืม
texture คล้ายๆกัน
โอ้ยอันนี้คือแบบว่า วิอันนี้แบบว่าชอบเลยอะทุกคน คือมีความแบบเหมือนเป็นแบบ texture ของ feel หน้าผาจริงๆ แต่ว่าก็ยังมีลายหินอ่อนด้วย
ครับ
อืม
อันนี้ก็ไม่ matte มากด้วยครับทำความสะอาดง่ายด้วย
อ
อ่าเหืมาะแก่การใช้งาน
ม แล้วอีกอีกด้านหนึ่งเราก็เอาเป็นอันนี้ได้เนอะความเงากับความ matte อันนี้ก็น่าจะต่อเนื่องกันได้ไหมคะถ้าเอามา mix กันเนอะ
ต่อเนื่องได้ครับ อาจจะไว้คนละฝั่งก็ได้ครับ
งั้นเอาเลยนะคะสองอันนี้คือแบบว่าลายดูแบบว่าไม่ไม่แบบว่า luxury เกินไปเพราะว่าด้วยความสีของเขาแล้วก็ด้วยความลวดลายธรรมชาติที่มีความ random pattern ด้วยมีการคละลวดลายโอเคงั้นเอาสองอันนี้เลยค่ะ
จัดเลยครับครับ
วันนี้ให้พี่ปอช่วยพาเดินชมกระเบื้องเลยได้ไหมคะเผื่อว่าเป็นไอเดีย
ได้เลยครับ ครับแต่ผมพาไปนะ แบรนด์แรกก็เป็นเจลาโต้ครับผม
อ่าแบรนด์นี้น่ารักสดใสมากเลยค่ะ
อ่า ครับเมื่อพูดถึงเจลาโต้นะ จะเป็นนึกถึงความสนุกสนานสดใส
อ่า อืมอืม
เป็นกระเบื้องที่แบบ trendy จะมีที่มาจากภาษาอิตาลีครับ ที่เจลาโต้จะแปลว่าไอศครีมไอศครีมก็จะมีหลากรสหลากสี
อ่า แน่นอนเลยทุกคนถ้าสมมติว่าใครกำลังอยากได้ห้องที่แบบว่ามีความสนุกสนานสดใสเนาะมาโซนนี้เลยที่เจลาโต้นะคะคือแบบน่ารักแบบละลานตามากๆบอกเลยว่ามาโซนนี้นะคะไอเดียคือแบบพุ่งกระฉูดแน่นอน
ครับ ครับแบรนด์ต่อไปก็จะเป็นพอสซาโนซ่านะครับ จะเป็นแบรนด์กระเบื้องนำเข้าจากสเปน
อืม
คุณภาพมีระดับ high-end
อ่า
ครับด้วย texture ด้วยลวดลายที่ค่อนข้างที่จะสมจริง
อือหือ
ครับ ลูกค้าต้องลองสัมผัสดูเลยว่าเอ๊ะทำไมมันถึงแบบ high-end อ่าต้องลองสัมผัสดูว่าแบบสมจริงแค่ไหน
อืม อืมไม่ได้เหมือนแค่ตาที่มองเห็นแล้วเป็นไม้แต่สัมผัสก็เหมือน
ใช่สัมผัสก็เหมือน
เออคืออันนี้คือเป็น feel เหมือน built-in เลยแต่ว่าเป็นกระเบื้องใครกำลังหากระเบื้อง high-end ที่มี texture แล้วก็ลวดลายที่เสมือนจริงนะคะแนะนำเลยแบรนด์นี้ สวยจริงทุกคน
ดีอิตาเลียนะครับ จะเป็นกระเบื้องที่ดีไซน์มาจากประเทศอิตาลี
อ่าค่ะ
อ่า คือลวดลายสีสันที่เห็นเนี่ยครับก็คือนำเข้าจากอิตาลีหมดเลย
อืม
แล้วก็จะมีของประเทศสเปนด้วยครับ
แต่หลักๆก็คือมาจากอิตาลีเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
สวยมาก
พวกลวดลายพวกเนี้ยครับ คือแบบว่ามันจะ unique มาก แล้วจุดเด่นของอิตาเลียนะครับ มันจะมีแบบนี้ อ่า จะเป็นหน้าเงาแล้วก็หน้า matte ครับ จะเป็นซีรีส์เดียวกัน
เราชอบความ matte ของเขามาก
การนี้นี่จะเป็นหินอ่อนพรีเมียมครับ
อืม
ลวดลายที่เราเห็นเนี่ย แต่ละอันก็คือการนี้เขาจะไปสำรวจเทือกเขาเลยครับ แล้วก็สแกนมาทั้งสีทั้งลวดลายก็คือจะมาจากหินจริงๆอ่า
อืม
หมายความว่าตรงเนี้ยที่ลูกค้าเห็นอยู่นะ
ค่ะ
จะเป็นหินจริงทั้งหมดเลย
อ๋อเจ๋งมากเลยแล้วคือสีแบบสวยมากๆคือเขาค้นหาแบบ
ครับ ใช่ ไม่รู้ไปค้นหาที่ไหนมาเนาะใช่ครับ
ที่ไหนใช่ คือถ้าเกิดว่าได้มาลองดูหรือว่าสัมผัสของจริงอะทุกคนจะเห็นเลยว่าเขามีความแบบเหมือนผุกร่อนตามหินจริงๆที่แบบมันเป็นหินจริงๆอะเออ
ถูกต้องครับเป็นไฮไลท์ของการนี้เลย จะเป็นสตาร์ตูดิโอคาราคาต้า
อืม
จุดเด่นนี่คือจะต่อลายหมดเลยครับ
อืม อืมอ๋อเลยดูเป็นแบบว่าเหมือนผืนเดียวกันใช่ไหมคะ
อ่า ลายเนี่ยเส้นแรกจะต่อกันหมดใช่ ถูกต้องครับ Milestone นะครับ จะเป็น กระเบื้องวิสแลบแผ่นใหญ่
อืม
ทั้งหมดเลย
ก็คือแบบว่าสำหรับใครที่แบบว่าอยากได้กระเบื้องแบบไร้รอยต่อมากที่สุดเนาะเป็นแบบแผ่นใหญ่ๆไปเลยให้มีความแบบ luxury
Luxury อลังการครับผม
อ่า
โออาร์ อย่างตัวอย่างห้องเนี้ยครับจะเป็นไซส์
ค่ะ
เก้าสิบเมตรแปดสิบ
อืม
เป็นรุ่นพิเศษด้วยนะครับ จะต่อลายด้วย แปด ลายพาริคาซ่านะครับ
อืม
จะเป็นแบรนด์ที่รวบรวมกระเบื้องแนว modern luxury สังเกตว่าพวกลวดลายต่างๆครับ ลายหินธรรมชาติ ลายหินอ่อน ลายดอกไม้ ลายหินขัด
อืม
คือส่วนใหญ่แล้วอ่ะจะทำแนว modern หมดเลย
อืมเป็น glitter คือมีลูกเล่นเยอะมากเลยในหนึ่งแผ่น ในเมื่อเราได้กระเบื้องแล้วนะคะ ต่อมานะคะก็คือสุขภัณฑ์ค่ะทุกคน ซึ่งแบรนด์นี้ก็เป็นแบรนด์ที่น่ารักมากๆเหมือนกันนะคะ เป็นแบรนด์เดียวกับกระเบื้องตรงนั้นเลยนะคะ ก็คือเจลาโต้นั่นเองทุกคน ซึ่งแบบเป็นแบรนด์ที่แบบสะดุดตามากๆ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันดีกว่าค่ะเพราะว่าแบรนด์เขาดูแบบมีสีสันน่ารักมากๆเลย
หลบไปก่อน หลบไป คุณถาวรสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับไม่ทราบว่าดูสินค้าประเภทไหนอยู่ครับ
ก็วันนี้จะมาดูเป็นเอ่อโถสุขภัณฑ์แล้วก็ rain shower ค่ะ
อันนี้ขออนุญาตแนะนำนะครับก็แบรนด์นี้จะมีชื่อว่าแบรนด์เจลาโต้บาร์นะครับ
อืม
ก็จะมีสินค้าให้ลูกค้าเลือกหลากหลายมากเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวที่เป็นสีสันนะครับหรือว่าจะเป็นสีที่เป็นสีปกติ
อืม อืม ใครที่ชอบความแบบว่าสีสันแนะนำแบรนด์นี้เลยนะคะ คือตอนนี้ปัญหาของห้องน้ำชั้นบนอ้อนก็คือมีไซส์ที่แบบเล็กมากมันอาจจะแบบแคบนิดนึง
มากครับ
ซึ่งหาโถสุขภัณฑ์ที่แบบเข้ากันเนี่ยยากมากๆเลยอะค่ะ
อืม ถ้าของแบรนด์เจลาโต้นะครับก็จะมีรุ่นที่แบบตอบโจทย์สำหรับลูกค้านะครับก็คือจะมีรุ่นนี้ครับชื่อรุ่น บี ที แปดหนึ่งศูนย์เก้า นะครับก็
อืม
รุ่นไฟนะครับก็เจ้าตัวนี้เนี่ยก็จะมีจุดเด่นตรงที่ตัวหม้อน้ำของตัวเขานะครับจะไม่ได้
เออมันแคบใช่ปะ
ไม่ได้ใหญ่มากเนาะทำให้ตัวสุขภัณฑ์เนี่ยออกแบบมาจะมีขนาดไม่ใหญ่มากนะครับซึ่งจะตอบโจทย์สำหรับห้องน้ำที่มี
ค่ะ อืม
พื้นที่แคบนะครับ
อันนี้คือแบบเฮ้ยแคบแคบที่สุดที่เราดูมาเลยเนาะ คือตรงเนี้ยอันนี้ตอบโจทย์มากเพราะว่าห้องน้ำเราอะเล็กมากๆทุกคนคือปัญหาหลักก็คือห้องน้ำมันเล็กมากอย่างที่เราให้พี่เขาดีไซน์อะเขาก็ให้พี่เขาดีไซน์ให้รู้สึกว่ากว้างขึ้นแต่ในความเป็นจริงนั้นมันก็ยังแคบอยู่เราก็เลยต้องหาสุขภัณฑ์ที่มี sizing ที่แบบว่ามันเข้าแล้วแบบนั่งแล้วก็แบบไม่อึดอัดจนเกินไปอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าไม่งั้นอะมันจะเหลือพื้นที่ที่แบบว่าน้อยมากๆอาจจะใช้งานจริงไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยนะทุกคนซึ่งอันเนี้ยอ้อนคิดว่าได้งั้นเราเอาอันนี้เลยไหม เนาะอันนี้เลยละกัน
ตัว rain shower นะครับตัวนี้ก็เป็นสีใหม่ล่าสุดของเราเลยนะครับก็จะมีเอ่อเป็นสี rose gold นะครับแล้วก็สีไทเทเนียมนะครับ
อืม สีนี้ตรงใจเรามาก <laughs> สีนี้สวยมากทุกคน เออ
เราเลื่อนปรับระดับ
อันนี้ก็คือเลื่อนได้
ครับ
ก็คือว่าความเตี้ยของเรานะ ดีไซน์สวยมากแล้วก็หน้าฝักบัวใหญ่มากๆอันนี้คือแบบเราชอบเลย ตัว rain shower ก็คือใหญ่สะใจ เราจิ้มอันนี้เลยละกัน <laughs> สีถูกใจค่ะ เอาอันนี้ด้วยค่ะ
แล้วก็ยังมีอีกแบรนด์หนึ่งนะครับ เป็นแบรนด์ Bath and Bath นะครับ ซึ่งก็จะมี
อืม
ตัวสินค้าที่เป็นไฮไลท์นะครับ อย่างเช่นอ่างอาบน้ำด้านนี้ครับ
อืมโอ้ มีอ่างอาบน้ำสีแดงด้วย เออสำหรับใครที่แบบว่ามีไอเดียแบบฉีกๆหน่อยอ่ะ เออ อันนี้ก็แบบตอบโจทย์เลย
ใช่เลยครับ
และมีความเป็น matte ด้วยอ่ะทุกคน ว้าว ว้าว นี่ถ้าเกิดว่าที่บ้านอ่ะ มีขนาดใหญ่กว่านี้นะ ต้องจัดแล้วทุกคน คือแบบว่า work มาก อุ้ยอยากมีอันนี้ที่บ้านเลยอ่ะ เราแอบแวบมาดูโซนครัวกันหน่อยดีกว่าค่ะทุกคน ซึ่งจริงๆแล้วนะคะ บ้านเราอ่ะเป็นครัว built-in เนอะแต่ว่าอยากพาเพื่อนๆมาดูไอเดียนะคะ เพราะว่าที่นี่มี Kitchen Studio ด้วยนะคะไปไปดูกัน ตอนนี้เราอยู่กันที่โซนครัวแล้วทุกคนจะบอกว่าครัวของที่นี่นะคะ คือสามารถสั่งทำได้นะคะ ซึ่งเราอ่ะสามารถ custom ได้ในบางส่วนด้วยนะ ไม่ว่าจะเป็นพวกสีหรือว่าเป็นพวกหน้าบานต่างๆอะไรอย่างเงี้ยหรือว่า top อย่างเงี้ยก็สามารถเลือกได้ว่าเราจะเอาแบบว่าเออสีไหนวัสดุอะไรยังไงนะทุกคน อย่างห้องนี้นะคะจะบอกว่าเป็นครัวที่สีน่ารักมาก เป็นสีแบบสีฟ้าแล้วก็คือตัดกับแบบน้ำเงินอย่างเงี้ยทุกคน คืออ้อนว่านะที่นี่คือจุดเด่นเลยคือเขามีสีให้เลือกเยอะ และเราอ่ะสามารถเลือกสีต่างๆ เหล่านี้ได้นะคะ พูดถึงครัวนะคะ บอกเลยว่าสิ่งสำคัญก็คือฟังก์ชัน อย่างอันเนี้ยเห็นปะคือฟังก์ชันดีมากทำให้แบบว่าจุของได้เยอะมากๆ คือเก็บความรกได้ไว้ในนี้เลยอะทุกคน อันนี้คือแบบว่าดีงามมากๆ นี่เราย้อนกลับไปทำครัวใหม่ได้ไหมนะ เนี่ยทุกคนคือมันเก็บของได้เยอะมากๆ คือเป็นดีไซน์ที่ดีมากๆ เขาออกแบบมาดีมากๆเลย ในส่วนของฟังก์ชันต่างๆอ่ะ อันเนี้ยก็คือสามารถเลือกได้ด้วยนะ คือดีงามมาก แล้ววันนี้นะคะอ้อนก็พาทุกคนช็อปกันแบบจุใจเลยใช่ไหมคะ ที่บุญถาวรสาขาบางนาแห่งนี้นะคะ บอกเลยว่าของเยอะของครบจริงๆนะทุกคนเป็นสาขาใหม่ของเขาด้วย ซึ่งตลอดการทำบ้านของเราเนี่ยเรามาบ่อยมากจริงๆนะทุกคนสำหรับใครนะคะที่มีไอเดียหรือไม่มีไอเดียหรือคิดไว้แต่ว่านึกภาพไม่ออกอ้อนแนะนำเลยมาที่บุญถาวรนะคะเพราะที่นี่นะคะสามารถทำให้ไอเดีย come alive จริงๆค่ะทุกคนอย่างอ้อนนะคะเป็นคนที่มี plan คิดไว้เยอะแยะมากมายเลย แต่ว่านึกภาพไม่ออก แต่พอมาที่นี่นะคะ มีพี่ๆสไตลิสต์ที่คอยช่วยแบบว่า blend ให้ไอเดียของเราเป็นจริงได้นะทุกคน และสำหรับคลิปนี้นะคะอ้อนต้องขอลาทุกคน
หยุดก่อนค่ะทุกคนอย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนนะคะ ก่อนจบคลิปนี้เนี่ยอ้อนมีบรรยากาศบ้านตอนที่เสร็จแล้ว ที่อ้อนเลือกใช้กระเบื้องแล้วก็สุขภัณฑ์จากบุญถาวรที่เราช็อปกันไปทั้งหมด มาให้ทุกคนชมกันด้วยค่ะ และหากใครนะคะอยากให้อ้อนมารีวิวบ้านแบบละเอียดคอมเมนต์ไว้เลยนะคะ ถ้าเยอะจริงเนี่ยอ้อนจะมาทำคลิป home tour อีกทีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ต้องขอขอบคุณบุญถาวรที่ทำให้ไอเดียของอ้อนเนี่ยเป็นจริงได้ และอ้อนก็เชื่อนะคะว่าทุกไอเดียเป็นจริงได้ที่บุญถาวร